ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาติดตั้งเอ้ยมาเปลี่ยนภาษาในในเครื่องนะครับเปลี่ยนภาษา keyboard ให้มันเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะฮะซึ่งตอนนี้มันมีแต่ภาษาอังกฤษ แล้วก็จะพามาเปลี่ยน นาฬิกาด้วยนะครับ ซึ่งมันเร็วกว่าเวลาจริงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็น basic basic นะครับ เข้ามาที่ตัวเนี้ยนะฮะ เจ้าตัวรูปมังกรนะฮะ ไปที่ setting เนี่ย เมื่อกี้มันขึ้นมา setting ตัวนี้มัน setting manager ขึ้นมาตรง keyboard keys keyboard อืมแล้วมาที่ตรงเนี่ย layout layout นะครับผม ก็มาที่ add เอ้าคลิกตัวนี้ออกก่อนนะครับ add นะครับผม เลือกเป็น โอ้ง่วง ประเทศไทยนะครับ ก็เลือกไทย ก็เลือกไทย เลือกไทยเลยนะครับ ก็ตัว shortcut เนี่ย ผมจะเเลือกเป็นตัว WinSpace นะ WinSpace ผมอยู่ไหน WinSpace อ่าใช่อยู่นี่นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ all setting เรามาลอง test ดูซิครับอ่า ไหน ว่ามัน อ๋อไม่มีอะ มี text editor อะไรบ้าง น่าจะเป็น mousepad อะไร อันนี้เป็นภาษา ภาษาอังกฤษอะลอง WinSpace ก็เป็นภาษาไทยแล้วนะก็ อ่า อ๋อกดเอกอาสว อ่าได้นะครับผม แล้วเวลา เปลี่ยน อ่า ตัว เวลาก็ให้เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ iz config เอเอา ทำไมไม่บอกผมล่ะครับว่าผมยังไม่เปลี่ยนภาษา I iz if ดีกว่า if config เอา บา iz config ก็ถูกแล้ว iz config หรือเปล่า config config <laughs> อ่าเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ Control Shift V วางเลย ปัง เพิ่งเปลี่ยนเป็น เอเชียนะครับ เปลี่ยนมาเป็น Bangkok อ่า ก็มาเป็นตีหนึ่งดูก่อนว่ามันจะเปลี่ยนไหม ลองอ่ะ reboot ดูนะ อ่า เวลาตรงนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ นี่นะครับ เวลาเราก็เปลี่ยนแล้วนะครับผม อ่า ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ